อือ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  โอ้ค่อนข้างแรงนะครับดูดิเดี๋ยวหัวขาวแล้วก็จะทำการโจมตี อืออือ เอาอีก
このサガがアテナに代わり大地を支配するのだ。我らそうだ、俺は神だ。
ก็ขอกล่าวสวัสดีวัยรุ่นแสงโทรี่ทุกท่านนะครับ วันนี้ลุยแหลกแหกเมต้าของเราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับหลังจากหายไปนานนะฮะเพราะว่า เกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าวันนี้เราก็มารีวิวนะครับ ก็มีคนเมนว่าเฮ้ยพี่คลิปหน้าเนี่ยจัดไปเลยครับซากะผมขาวอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเออ มันก็ยังเป็นตัวที่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ครับ แต่มันก็ทีมเฉพาะนะเพราะฉะนั้นมันก็เล่นได้บางตาเนี่ยไม่ได้เล่นได้ทุกตาครับเพราะเพราะฉะนั้นแล้ว อ่า ผมก็จะคือแพ้ก็แพ้เลยนะ ชนะก็คือชนะเลย เพราะฉะนั้นเราก็ อ่าเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า skill ของซากะหัวขาวเนี่ยมีอะไรกันบ้างเนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไปกันแบบรวดเร็วเนาะ skill ที่หนึ่งครับ แล้วก็คือ Light Speed Feed skill นี้อธิบายง่ายๆ ผมจะอธิบายแบบรวบรัดเลยนะ คือเวลาซากะมันโจมตีแล้วเลือด เวลาเลือดตัวมันไม่พอเนี่ยใช่ไหมอ่า มันจะใช้เอ้ยเลือดพลังงานไม่พอเนี่ย มันจะใช้ตัวเลือดของมันเองครับ ก็คือแทนเม็ดพลังงานหนึ่งเม็ด นะมันโจมตีมันห้าครั้งก็ประมาณห้าเม็ดนะครับ แต่มันจะถ้าเกิดไม่มีตัวเป็นพลังงาน มันก็จะใช้เลือดตัวเองครับ skill นี้ครับเวลาฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาใช้เม็ดพลังงานนะครับ ในจำนวนที่เขากำหนดนะมันก็จะมีหัวกะโหลกแหละลอยเข้าไปติดอยู่เออ แล้วเวลาใช้ skill นี้โจมตีครับมันจะมีโอกาสที่ตัวของซากะจะไม่คือจะโจมตีโดยที่ไม่เสียเลือดตัวเองอ่ะเออ ประมาณนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้น skill นี้ก็หมั่นเอาไว้ <laughs> ผมมันจำเป็นเนี่ยครับอืม นี่คือการอธิบายแบบรวบรัดเลยนะ แบบ นายรู้แบบว่าทีเดียวแบบรู้เรื่องโอเคแล้วไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันที่ skill ที่สองกันดีกว่านะครับผม skill ที่สองครับ Evil Toss นะครับ skill นี้ที่อธิบายแบบง่ายๆครับเมื่ออ่าตัวซากะใช้ skill passive อื่นในการโจมตีศัตรูครับก็คือพวก skill passive โจมตีแหละเออก็เวลาตัวอ่าเม็ดพลังงานไม่พอเลยครับมันก็จะใช้เลือดตัวเองครับทุกๆหนึ่งเม็ดพลังงานก็จะใช้ เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ก็คือถ้า เอช พี มันน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะหยุดโจมตีนะแล้วก็ อ่าหลังจากการโจมตีถ้ามันต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะตัวซากะเนี่ยก็จะฟื้นฟู เอช พี และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสูงสุดสามครั้งนะครับเท่านั้นนะครับเออ skill ที่สามเนี่ยขออนุญาตอธิบายเป็นแบบ awake แล้วนะครับนั่นก็คือนะครับเมื่อมีศัตรูนะครับทุกๆ turn นะทุกๆ turn นะครับศัตรูที่โจมตีเราเป็นตัวแรกครับตัวซากะเนี่ยเขาจะเข้าไปตีนะหรือว่าถ้าฝั่งเราใช้เม็ดพลังงานมากกว่าสามนะครับตัวซากะก็จะตีน่าจะมีไอโอลอสนะนะ เออไอไอโอเลียเออเออถูกแล้วไอโอลอสนั่นแหละเออตอนนี้นะที่แบบใช้มากกว่าสามแล้วแต่คงไม่มีกันไม่มีใครใช้กันแล้วนะ เออ ตัว อีวิลซากะเนี่ยเขาจะเข้าไปโจมตีถึงห้าครั้งเลยนะ แต่ละครั้งสร้าง damage คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราแบบว่าถ้าเกิดศัตรูไม่ตายเขาก็จะเข้าไปโจมตีห้าครั้ง คือเป็นตัวแก้ทางเจนอนชั้นดีนะ เพราะว่าเจนอนเขามีเลือดสองหลอดใช่ป่ะ อืม ใน rank เนี่ยเผลอๆนี่ตีทีเดียวคือหมดเลยนะ เออ แรงมากครับ เขาก็บอกว่าเออถ้าหากศัตรูเนี่ยเป็นการโจมตีในครั้งนี้เป็นของ อีวิลซากะเป็นของฝั่งตรงข้ามป่ะ เออ ตัวซากะเราเนี่ยจะฟื้นฟู เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำ damage เพิ่มอีกสองครั้ง แต่อันนี้ไม่เคยลองครับ <laughs> เพราะไม่เคยเจอทีมที่เขาเอาซากะมาแบบฝั่งตรงข้ามนะ แล้วเราก็เอาซากะมาด้วยอย่างเงี้ย อืม เสียดาย skill สุดท้ายนะครับ ก็อธิบายให้ฟังกันแบบง่ายๆอีกแล้วเนาะ ก็คือหลังจบ turn นะครับ ฝ่ายศัตรูที่ใช้เม็ดพลังงานมากที่สุดเนี่ย ตัวซากะเนี่ยเขาจะตีก็เหมือนกับ skill อ่า passive ที่เขาตีเนาะ อ่า skill สอง skill สามอะ เออ ก็ถ้าเม็ดพลังงานไม่พอหรือว่าเลือดน้อยอะไรเงี้ย เขาก็จะตีตามเท่าที่มีนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ก็เน้นเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าให้มันเลือดน้อยแค่นั้นเองครับ แล้วถ้าเป็นฝ่ายเราเนี่ยครับที่ใช้เม็ดพลังงานมากที่สุดเนี่ย มันก็จะทำการพันธนาการหนึ่ง turn นะครับ skill นี้แก้ง่ายๆด้วยลูเน่นะครับ แฮชแท็กเป็นลูเน่ awake นะครับ โอเค นี่ก็จะเป็น rune นะครับ หรือ cosmo ของผมเนี่ยที่ใส่เนาะ ก็คือสร้าง damage ให้กับศัตรูที่เคลื่อนไหวในรอบที่แล้วเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้น rune เนี่ยคือ rune เอาเป็นว่ามันคือ cosmo แล้วนะ ถ้าผมพูดผิดพูดถูกครับ เอาว่ามันคือ cosmo ที่เหมาะสมที่สุดกับตัวมันที่สุดแล้วนะครับ โอเค ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับผม ก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทีมก็ตามที่เห็นเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วผมวันนี้ในเมื่อเราเอาหัวขาวมาแล้วนะครับ ผมก็จะทำการรีดประสิทธิภาพมันให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ โอ้ดูทีมเขาดิ ทีมสับแตก พี่ก็สับเหมือนกันน้อง เนี่ยเห็นไหมเขาจะโจมตีศัตรูที่โจมตีเราเป็นตัวแรกนะครับ เมื่อก่อนก็คือมันจะแก้ทางหัวขาวด้วยกันไม่ใช้เม็ดพลังงานเนาะตอนแต่ตอนนี้มันแก้ทางไม่ได้แล้วนะครับ มันก็ตีด้วยตัวที่แบบตีธรรมดาก็ก็ก็ตีอ่ะเออ คุมหนีไปก่อน แล้วก็พยายามอย่าใช้เม็ดพลังงานนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บไว้ให้หัวขาวนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโจมตีปิดท้าย turn อีกรอบหนึ่งนะครับ อืม เอาแล้ว เอาแล้ว นายจะสับเราจริงเหรอเพื่อน เอาแล้ววะ โอ้โห หมดเลย เอ้ย ใครจะสับ นายจะสับเราตัวไหนต่อเพื่อน อือหือ อือหือ น่ากลัวแล้วสิ แต่ว่าหลังจบ turn นะ ตัวชูล่าดำเนี่ย เขาก็จะโดนเราอีกทีหนึ่งนะครับ อืม อุ้ย เดี๋ยวผมว่าผมต้อง mark ตัวของเบนนูเขาไว้ อืมเพราะผมผมคือเบนนูเบนเบนนูมันแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้น แล้วก็คือ mark ได้ mark นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิดกั้น damage เบนนูไว้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นคือผมไม่อยากโดนอ่ะเออ มันก็ไม่น่าจะรอดนะครับผม ก็ อ่า ใส่โอเนรอสไปเลยครับ เพราะว่า อ่า ตัวโอเนรอสเราจะเป็นตัว อ่า บล็อก damage เขาเนาะ เพราะฉะนั้นตัวโอเนรอสเนี่ยจะก็จะเป็นตัวเดียวที่ถูก damage นะ เพราะฉะนั้นเราก็ เอามาบล็อกไว้ดีกว่านะครับ อืม แต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเอาหัวขาวเนี่ยคู่กับตัวของก๊อตชุนเนาะ เพราะมันจะช่วย คือโอ้โหไปกับก๊อตเมื่อก่อนก๊อตชุนก็จะคู่กับหัวขาวแล้วก็ ตัวของฮาร์ปี้วาเลนไทน์อะโอ้โหโคตรแรงอะ อืม แต่ว่าตอนนี้ก็ตามนั้นนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้คือพอหลังจากมัน awake แล้วเนี่ย มันมี skill หลาย ๆ อย่างที่ช่วยมันได้เยอะนะครับ นี่ แล้วก็จะโจมตีตุ้ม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 จริง ๆ เนี่ย skill หนึ่งเนี่ยเอาไว้โจมตีตัว ที่มีอ่าสัญลักษณ์เนาะ อืม ดีจะดีกว่านะครับ มา อืออือ อือ แล้วเดี๋ยวหัวขาวแล้วก็จะทำการโจมตี อืออือ เอาอีก ตึบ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 อืม เรียบร้อย ไง สุดโหด แต่ก็นั่นแหละครับ มันไม่ได้เล่น ได้ดีในทุก turn เนาะ เพราะฉะนั้น คือเอาจริงๆ มัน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 เป็นกรณีแบบ คือถ้าเล่นได้ก็คือเล่นได้นะครับ ถ้าเล่นไม่ได้ก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ย เวลาเขาเห็นก่อนเขาก็จะหาตัวแก้ทางมา คนที่เคยเจอมาก่อนเนี่ยเขาจะรู้ดีว่ามัน ตัวหัวขาวนี่มันแพ้อะไรอย่างเงี้ย อืม แปลงร่างเลย แปลงร่างไปงั้นแหละ อืม แล้วก็ สุมไฟ สุมไฟสุมสู่ มาแล้วเบนนู ปึ้ม เราบล็อก damage นายไปแล้วไม่ใช่เหรอเบนนู ก็ยิงไปเลยครับ อืม ก็ใส่โล่ไปฮะไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ อ้าว โอเค เขายอมแพ้ไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ เจอกัน ก็ขอต้อนรับสู่ตาที่สองของเรานะครับบูเจอก็อตเซย่าโอเค ก็คือถ้าเซย่าบินบนฟ้าใช่ไหมอืมหัวขาวเราก็จะไปตีตัวอื่นในทีมเขาแทนนะครับ คือยังไงก็โดนเนี่ย อืม เพราะฉะนั้นแล้วก็ อ่า อุ อูเขาตีแล้วอ่ะ อืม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 โหแรงมากครับ แรงมาก แรงมาก หมดเลยอ่ะ โอ้โห เขายอมแพ้ไปเลยครับ โอเค ไม่เป็นไร แต่ผมแถมอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะขอต้อนรับสู่ตาสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ อืม มา ก็มาเจอกับตัวของเจนอน ผมมีวัว มีก๊อตวัวด้วย โอเค โอ้ตายแล้วมี อ่า โอ้โหดา damage ล้วนๆทั้งนั้นเลย แล้วเราจะบล็อกตัวไหนวะเนี่ย ผมอยากบล็อกวัวว่ะ ผมกลัววัวเดี๋ยวเอ่อ ตึบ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  ไม่น่าจะตายนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ fix damage แรงขนาดนั้นเนาะใน เนี่ยเห็นไหม แต่ถ้าเป็นในพวก อ่า rank นะครับ คนที่แบบว่าเออมันก็ขึ้นอยู่กับ damage จริงๆ อะไรเงี้ย โห ผมบอกเลยว่าน่าจะหมดหลอดเลยครับ อืม เป็นตัวแก้ทางเจนอนชั้นดีเลยฮะ ถือว่า ถือว่าทำออกมาเป็นตัวแก้ทางเจนอนเลยนะฮะ อืม แล้วก็เจนอนตีธรรมดาไปนะครับเดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวเราเก็บเป็นพลังงานไว้นะครับ ที่ผมคุมตัว อ่า โอเนรอสหนี เพราะเดี๋ยวผม ผม ผมกลัวว่าผมจะโดน อ่า ตัววัวเขาฉีกลากกระชากวิญญาณนะ มันจะไม่ดีนะครับ เออ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ย damage หลายตัวมากเลย ผมไม่รู้ว่าจะเอาโอเนรอสบล็อกตัวไหนดีครับ อย่างต่ำเราก็บล็อกได้สูงสุดแค่สามตัวนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะบล็อกตัวไหน ดูว่าวัวเขาจะอัดตัวไหนใส่เรา อ๋อโอเค อื้อหือ ผมกลัววัวอยู่เนี่ย ผมกลัววัวใช่ไหม คือ โอ้โห ถ้า คือถ้าวัวใน rank อ่ะ อืม เจอแบบเพียวๆอ่ะ โดนแบบทีสองทีคือไปได้เลยนะ มันแรงมากครับ ก็กันตัว หัวขาวไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อืม เพราะว่าเลือดมันน้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวผมว่าอาจจะเอาโอเนรอสน่ะ mark ตัวของ อ่า เจลาไปเลยเนาะ ไม่งั้น ผมว่าผมโดนแน่นอนว่ะ อืม ว่าผมไม่น่ารอดนะ อืม คิดแล้วคิดหนักแล้วเพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยตัว damage เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมไม่รู้ว่าบล็อกเนี่ย <laughs> ไม่รู้คือไม่รู้ว่าบล็อกนะบล็อกตัวไหนดีนะ เพราะว่าตัว damage เขาเยอะจริงครับ เป็นทีม damage ล้วนๆเลยแหละ เลือกยาก แต่อาจจะเป็นเจลาไปก่อนนะ เพราะว่าจริงๆก็กลัว กลัวเพราะว่าเขาเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะใช้เม็ดพลังงานเนอะ อืม ก็ อืม ด้วยความเคารพนะครับ เจอทีมแบบนี้ผม แบบว่า ปวดหัวเลยอ่ะ เพราะว่า มันแบบ เขาเรียกไงดีนะ โห โอเนรอสก็ค่อนข้างที่จะบล็อกยากใช่ไหม โห โดนแล้ว อือหือ อื้อหือ อื้อหื อ นี่ถ้าผมไม่บล็อกไว้นี่คือผมตายไปแล้วนะ อืม ก็ อ่า เดี๋ยวดูก่อน ตัวไหนวะ ตัวไหนใช้พลังงานเมื่อกี้วะ จะลาบเหรอ เออ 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว ก็คือ อ่า เอาใส่ตัวที่มัน อ่า มีสัญลักษณ์เนาะ อืม คือตัวที่โดนโจมตีเป็นตัวต่อไปครับ อะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็มันจะได้ไม่ต้องเสียเลือดนะ อะไรประมาณนั้นครับ อย่าให้ได้เสียเลือด เสียเนื้อ อืม อือ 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 โอ้ ค่อนข้างแรงนะครับ ดูดิ มาแล้วครับ เจนอน เขาเอาเราแล้วฮะ ตึ้ม โดนกระแทกไปหนึ่งที พร้อมกับหัวขาวว่าไง ตึ๊บ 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 โอ้โห ยังไง ตึ๊บ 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 โอ้โห แต่ว่า โอ้โห ตายแล้วฮะ เจมินี่คาอิน ก็ เจมินี่คาอิน เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ อืม ก็เอามีไว้ในทีมเนี่ย ก็คือกัน ก็คือใส่ให้เขาเป็นตัวแบบแท้งๆหนาๆไว้นะฮะ ตัวเขาเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะหนึ่งป่วนนะครับ สองก็คือแบบ เนี่ยดูมันชุบทีมได้อะ สุดยอดอะ โอ้โห <chuckles> นี่ขนาดผมทุบตายไปหลายตัวเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ฟื้นขึ้นมาอีกครับ ไม่ได้มีผลอะไรเลยอ่ะ อืม อืม ฟื้นขึ้นมาละ แล้วก็คุมหนีไปแล้ว เขารู้แล้วว่าตัวไหนเป็นตัวไหนของเขาเป็นคีย์หลักนะครับ แต่ว่าเรามีมาร์กแล้วไง ผมเดี๋ยวผมทุบเอาลอส เอาโอ เอาในลอสทุบก็ได้ อืม ผมอยากได้เจลาดมากเลยนะ เพราะ เพราะมันเก่งมากอะ มันน่ากลัว อืม มาร์กไว้ครับ คิดหนักเลยนะ จริงๆ จริงๆ เจอทีม damage ล้วนขนาดนี้มัน ทีมทุกวันนี้ เมื่อก่อนเป็นทีม damage ล้วนไม่ดีครับ แต่ทีมทุกวันนี้คือมัน damage บวกซับเลยครับ แต่ละตัวเนาะ อืม แล้วแต่ละตัวนี่บางทีก็ไม่ได้พึ่งเป็นพลังงานเลยครับ บางทีตัวบางตัวพึ่งทีมต้องไปกับทีมนั่นทีมนี้อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห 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 ถ้าผมไม่อันนี้คือผมตายแล้วนะจริงๆ อือหือ โอเค อ๋อเขายอมแพ้ไปแล้วครับ อ่าโอเคอ่ะ ต้อง ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เล่นด้วยกับผมในวันนี้นะครับผมนะ ก็ใครที่ได้เล่นกับผมเนี่ยก็บอกกันหน่อยนะครับ เออ หรือใครที่ผมเจอแล้วผมแพ้ก็บอกกันหน่อยนะครับ <chuckles> เอาโอเคเรามาสรุปกันเลยนะครับ ตัวหัวขาวเนี่ยมันก็ยังเล่นได้นะ แล้วก็เป็นยังเป็นตัวที่ดีอยู่นะครับ แต่ก็มันดีในบางทีมนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วก็มันเป็นข้อเสียนะครับ อืม เจอทีมตรงข้ามที่เขาเห็นเราเอาหัวขาวมาเนี่ย แล้วเขารู้ว่ามันต้องแก้ทางไงเนี่ย มันเป็นดาบสองคมนะครับ เราเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ต้องแบบเสียเม็ดพลังงานซะเองนะครับ ถ้าเอาตัวมาไม่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเล่นเนี่ยก็ต้องจัดทีมดีๆนะครับ แล้วก็ต้องฟิกทีมดีๆเนาะ ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับลุยแหลกแหกเมตานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ เออ แล้วก็เจอกัน โอ้ย